วันนี้มีการประชุมรัฐสภานะครับ คือการประชุมร่วมกันระหว่างสสกับสวเจ็ดร้อยคนเนี่ยนะครับ เพื่อพิจารณายติ นะครับ แก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ ซึ่ง เป็นร่างแก้ไขที่สองพรรคการเมืองเสนอมาประกบกันคือพรรค เพื่อไทยกับพรรคประชาชนนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ มีการวิเคราะห์ไปต่างๆนานาว่าโอกาสที่ ยติแก้ไขรัฐธรรมนูญ จะผ่านที่ประชุมรัฐสภาเนี่ยมากน้อยแค่ไหนอย่างไร แต่ส่วนใหญ่ก็มองว่าโอกาสผ่านยากเพราะว่า เงื่อนไขในการ แก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับ สองห้าหกศูนย์ หรือฉบับปัจจุบันที่ใช้อยู่เนี่ยมันมีเงื่อนไขมีรายละเอียดมากนะครับ จนหลายคนก็มองว่ามันแก้ยาก มีไว้ฉีกมากกว่ามีไว้แก้อะไรทำนองนั้นนะครับ เอ่อก็สิทธิในการ เสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นเรื่องปกติในระบบรัฐสภานะครับ ส่วนผ่านไม่ผ่านอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เอ่อ ร่างแก้ไขของสองพรรคเนี่ย มีทั้งส่วนที่เหมือนกันและไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนที่เหมือนกันก็คือ ทั้งร่างของพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชนเนี่ยนะครับ ไปแก้ในหมวดแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ มาตรา สองห้าหก ซึ่งในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันมาตรา สองห้าหก เขาเขียนไว้ว่าวิธีการแก้ไข นะครับ จะต้องทำโดยรัฐสภาโดยมีสสวต้องไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามเขา ร่วมร่วมแก้ด้วยนะครับ ต้องไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามหกสิบเจ็ดคนนะครับ แล้วก็แก้เป็นให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยทำโดยสสรหรือสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญคล้ายๆกับรัฐธรรมนูญสองห้าสี่ศูนย์ นี่ส่วนที่คล้ายกันนะครับ ส่วนที่ต่างกันเนี่ยก็มีเช่น ร่างของ พรรคประชาชนบอกว่าสสรสองร้อยคนนี่ให้มาจากการเลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ของ พรรคเพื่อไทยบอกว่า เอ่อมันต้องมาจากหลายทางเลือกตั้งด้วยส่วนหนึ่ง สรรหาแต่งตั้งด้วยส่วนหนึ่งอะไรแบบนั้นไม่ใช่เลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ต่างกันในรายละเอียด แต่ว่าร่างของพรรคประชาชนก็มีประเด็นเรื่องของแก้หมวดหนึ่งหมวดสองที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งซึ่งอันนี้ร่างของเพื่อไทยไม่มีนะครับ ก็ ถ้ามองแบบ แอบลุ้นหน่อยก็มองว่าหรือว่าร่างของเพื่อไทยน่าจะผ่านหรือเปล่านะครับ แต่ปรากฏว่าเมื่อวานเนี่ยก่อนหน้าจะมีการประชุมหนึ่งวันพรรคภูมิใจไทยซึ่งการเมืองสามก๊กเนี่ย พรรคภูมิใจไทยเป็นก๊กที่มองข้ามไม่ได้แม้สสจะมีเพียงเจ็ดสิบกว่าคนนะครับ แต่อย่าลืมว่าสวชุดนี้ถูกมองว่าเป็นสวสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ เกือบจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคนก็มองว่าเป็นสวสายสีน้ำเงิน มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับทาง พรรคภูมิใจไทยทำนองนั้นนะครับ ก็ ปรากฏว่าวันนี้ก็เป็นไปอย่างที่คาดการณ์ นะครับเมื่อมีการประชุมกัน เช้าก็มีการแถลงเจตจำนงกันไปนะครับก็ สวนกันไปแย้งกันมาตาม ระเบียบนะครับสุดท้ายก็มีการนับองค์ประชุม นะครับยังไม่ทันไรก็พบว่าล่มไปในที่สุดเพราะว่า มีการ walk out เดินออกจากห้องประชุมไม่ร่วมประชุมนะครับ เหตุที่ไม่ร่วมประชุมเนี่ยก็มีทั้ง ส่วนสสสวที่เขาไม่เห็นด้วยเขาก็มองว่า มันแก้รัฐธรรมนูญมันต้องถามประชามติก่อน ก่อนจะไม่พิปรายแบบวันนี้ พูดง่ายๆต้องขอฉันทานุมัติจากประชาชนก่อนถ้าให้แก้ ถ้าบอกว่าประชามติให้แก้ค่อยมาเริ่มกระบวนการนับหนึ่ง นะครับแต่พรรคที่อยากแก้อย่างพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยเขาก็บอกว่า ประชามติทำอยู่ต้องทำนั่นแหละตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญแต่ว่า ให้ผ่านการพิจารณาของ รัฐสภาก่อนนะครับถ้าผ่านแล้วก็ไปถามประชาชนว่าเห็นด้วยแก้ไหม แล้วค่อยไปลงประชามติหลังจากสสรร่างเสร็จก็ถามประชามติอีกรอบแบบเนี้ย นะครับแต่วันนี้ก็อย่างว่านะครับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่พรรคประชาชนอ้างว่า ให้รัฐสภาพิปรายไปก่อนค่อยไปถามประชามติทีหลังเนี่ย นะครับปรากฏว่าบางพรรคเขาก็เห็นแย้งเห็นต่างก็เลยไม่สุ่มเสี่ยงที่จะประชุมด้วยแต่วันนี้ก็เดินออกจากห้องประชุมไป หลายคนก็ไม่เข้าร่วมประชุมจนทำให้ องค์ประชุมไม่ครบและก็ล่มไปในที่สุด แล้วก็มีการนัดหมายใหม่คือวันพรุ่งนี้วันที่สี่กุมภาพันธ์วันแห่งความรักเนี่ยนะครับ แต่ผมดูแนวแล้วเนี่ยคงไม่ต่างจากวันนี้ องค์ประชุมจะเปิดได้หรือเปล่าด้วยซ้ำยังไม่แน่อาจจะเปิดไม่ได้เลยก็ได้นะครับก็ ก็ต้องติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้นะครับถ้าจะวิเคราะห์กันล่วงหน้าก็ต้องบอกว่าพรุ่งนี้ก็คงไม่ต่างจากวันนี้หรืออาจจะแย่กว่าวันนี้ด้วยซ้ำเพราะเปิดประชุมไม่ได้หรือเปล่านะครับ ก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้าเราจะวิเคราะห์เรื่องของแนวทางและความเป็นไปได้ในการปรับปรุงรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตย ให้มันสอดคล้องกับพลวัตทางการเมืองบริบททางสังคมเศรษฐกิจการเมืองเนี่ยนะครับ คือรัฐธรรมนูญเนี่ยมันมันไม่ใช่ว่าแก้ไม่ได้เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมก็ต้องแก้ นะครับเป็นเรื่องปกตินะครับไม่มีรัฐธรรมนูญฉบับใดที่มันใช้ มาจนแบบตั้งแต่วันแรก จนกระทั่งปัจจุบันหรอกนะครับมันก็ต้องปรับปรุงไปตามสภาพการแม้กระทั่งรัฐธรรมนูญบ้านเรายิ่งแก้ไขปรับปรุงเป็นเรื่องปกตินะครับ ก็สิทธิที่จะแก้รัฐธรรมนูญก็เป็นสิทธิของสสสวนะครับเข้าชื่อเสนอยติกันได้นะครับ แต่แก้ได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยมันต้องไปดูที่ประเด็นด้วยเจตจำนงในการแก้ไขด้วยว่า แก้เรื่องอะไรเพื่ออะไรนะครับเพราะว่า ประเด็นที่มันหนักที่สุดในรัฐธรรมนูญฉบับ หกสิบ ที่ถูกวิจารณ์กันมาจนหลายพรรคหยิบไปหาเสียงเนี่ยเพื่อว่าจะแก้ไขแก้ไขเนี่ย มัดคอตัวเองอยู่อย่างพรรคเพื่อไทยในขณะนี้นะครับก็มัดคอตัวเองอยู่ประเด็นใหญ่ก็คงเป็นเรื่องของสว นะครับสองร้อยคนมีสิทธิ์สองร้อยห้าสิบคนชุดรัฐธรรมนูญสวชุดที่แล้วสองร้อยห้าสิบคนแต่ชุดปัจจุบันเหลือแค่สองร้อยนะครับให้มีได้แค่สองร้อยเนี่ยสวชุดที่แล้วเนี่ยมีอำนาจในการโหวตนายก อันนี้เป็นประเด็นที่ทำให้รัฐธรรมนูญตกเป็นจำเลยและก็หลายฝ่ายอยากแก้ไขหลายพรรคสัญญาว่าจะแก้ไขตอนหาเสียง แต่พอมีสวชุดที่สองที่มาจากสรรหาเนี่ยนะครับ ซึ่งคนจำนวนมากก็ไม่เห็นด้วยเหมือนกันบางส่วนก็บอกก็ดีแล้วเนี่ยนะครับ มีแค่สองร้อยคนแต่ตัดอำนาจในการโหวตนายกออกไป ก็เลยทำให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้มันถูกอาจจะ จากเดิมที่เป็นตกเป็นจำเลยเนี่ยมันก็อาจจะเบาลงเพราะว่าสวต่อไปมันโหวตนายกไม่ได้นี่ใช่ไหมครับไม่มีสิทธิ์โหวตนายกคนก็อาจจะไม่ติดใจเอาความละ ก็ปล่อยไปอะไรแบบเนี้ยพลังกระแสการแก้รัฐธรรมนูญมันก็เลยดูเบาลงทำให้ แคมเปญแก้รัฐธรรมนูญเพื่อมีสสรเนี่ยมันต้องบอกว่ามันไม่ไม่ค่อยอินเท่าไหร่ผู้คนก็ไม่อินเท่าไหร่ มันต่างกับช่วงที่มีการ พยายามปฏิรูปการเมืองกระแสปฏิรูปการเมืองในสองห้าสี่ศูนย์เนี่ยมันสูงมากนะครับจนได้มาซึ่งสสรเนี่ย ครั้นจะเอาตัวแบบเมื่อปีสองห้าสี่ศูนย์เพื่อให้มีสสร นะครับมีกระบวนการพิจารณาแบบสองห้าสี่ศูนย์มาใช้กับวันนี้ผมคิดว่า อารมณ์ความรู้สึกของประชาชนมันยังไม่ไปถึงขนาดนั้นเลย มันมันเบามากเพราะในขณะนี้มันก็มีปัญหาสารพัดที่ชาวบ้านรู้สึกว่ามันสำคัญเร่งด่วนกว่าด้วยครับโดยเฉพาะเรื่อง เศรษฐกิจปากท้องนี่ก็เรื่องใหญ่นะครับ แต่เอาละนะครับมันจะไปรอให้สุกงอมโดยไม่ หล่นลงกันเลยอันนี้ก็อาจจะใช่นะครับแต่ว่ามันก็ต้องกลับมาคิดเหมือนกันว่าถ้ามันมันดันไปแล้วมันมันเจอแบบเนี้ย หงาย กลางสภาคว่ำกลางสภาแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ยก็เปลี่ยนวิธีไปแก้เป็น รายมาตราได้ไหมนะครับหรือแก้ แบบเป็นเรื่องๆไปได้ไหมนะครับ ไอ้ที่บางทีก็จะคล้ายๆกับ จะพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินจะ หงายหน้ามือไปหลังมือเลยนะครับโดยสสรเนี่ยผมว่ามูดอารมณ์ของผู้คนมันไปไม่ถึงขนาดนั้น นะครับฉะนั้นถ้าจะทำให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ ถูกแก้ไขก็อาจจะเป็นบางมาตราไปก็อาจจะทำได้ง่ายกว่านะครับแต่ถ้าแก้ทั้งฉบับเนี่ยผมก็ยังมองว่ามันมันยังไม่เห็นโอกาสและที่สำคัญบ้านเราเนี่ยต้อง คนที่มองปัญหาไปที่รัฐธรรมนูญเนี่ยก็อาจจะต้องทบทวน วิธีคิดเหมือนกันว่า ปัญหาการเมืองบ้านเราในขณะนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ตัวรัฐธรรมนูญ ไปเสียทั้งหมดบางเรื่องมันเป็นอำนาจนอกรัฐธรรมนูญเป็นวัฒนธรรมทางการเมือง เป็นเรื่องของนักการเมืองเป็นเรื่องของคนโกงมีอำนาจหรือเปล่าเนี่ยนะครับ มันอาจจะต้องไปดูตรงนั้นจริงๆรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็ง่ายแต่เอื้อต่อการปราบโกงนะ ทำไมไม่ไปลองหยิบเอาเรื่องนี้มาไล่บี้คนโกงดูมองมุมหนึ่งนะแล้วก็สร้างผลงานแล้วอะไรกันไปก็อาจจะ อาจจะทำให้เป้าหมายของการพัฒนาประชาธิปไตยหรือปฏิรูปการเมืองเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่การแก้รัฐธรรมนูญอย่างเดียว แต่มันขึ้นอยู่กับกระบวนการเรียนรู้ทางการเมืองของประชาชนและก็สร้างพลวัต ในการเปลี่ยนแปลงการเมืองให้ค่อยเป็นค่อยไปก็เป็นไปได้นะครับเว้นแต่ว่าวันหนึ่งมันสุกงอมพอก็อาจจะมีสสรนั้นก็ว่าอีกทีซึ่งผมไม่รู้เมื่อไหร่ ดูบรรยากาศในการนี้ต้องบอกว่า บรรยากาศแบบที่หลายฝ่ายฟาดวาดฝันแบบสองห้าสี่ศูนย์เนี่ยนาทีนี้ผมว่าหมดสิทธิ์นะครับ